Trap Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอบคุณคุณพจน์พิสนภูมาผมคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณสตาร์เวเดอร์ธีรพัฒน์นะผมที่สนับสนุนช่องเราในเดือนนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับเรากลับมากันอีกแล้วครับผมจริงๆคิดว่าน้องๆหลายๆคนนะครับจะรอคลิปของเราอยู่อย่างแน่นอนนะครับนะซึ่งในคลิปของวันนี้นะครับเป็นคลิปการรีวิวนะครับผมเรียกว่ารีวิวเป็นคลิป Deck Profile นั่นเองนะครับผมนะในคลิป Deck Profile วันนี้นะครับก็จะเป็น Deck Profile ของชุดใหม่ที่เพิ่งออกกัน สดๆร้อนๆเลยนะครับนะแต่ก็ เรียกได้ว่าทุกคนรอแล้วก็เป็นการมาถึงอย่างเต็มตัวของภาค V แล้วนะครับงานมาถึงอย่างเต็มตัวที่ทำไมถึงพูดคำนี้เพราะว่าการที่ ที ดี ออกนั้นนั่นก็คือชุดทดลองเล่นหรือว่าชุดเริ่มต้นเล่นนั่นแหละแต่ว่าการที่มี booster ออกแล้วแปลว่าภาคนั้นคือเป็นภาคที่เต็มตัวได้แล้วนะครับผมนะก่อนอื่นต้องบอกกันอย่างทุกคลิปว่าผมว่าการจัด deck เนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกผมการจัด deck คือการจัด deck ที่ผมถนัดเนาะและใครจะไปจัดเพิ่มเติมเสริมยังไงก็ <coughs> แล้วแต่กันไปนะครับในวันนี้ นะครับก็จะกลับมารีวิวครับกับอันแรกก่อนเลยจริงๆมันเป็น clan พระเอกแหละเลยขอรีวิวเป็นอันแรกนะครับผมนะกับ clan นะครับนะที่เรียกได้ว่ามีอายุยาวนานที่สุดนะครับผมนะนั่นคือ clan Royal Paladin นั่นเองนะครับผมนะวันนี้ก็เป็น Royal Paladin ในส่วนของภาค V นะครับของ บี ที ศูนย์ หนึ่ง พูดเต็มปากแล้วเนาะนะครับจากที่เรามีคลิปเป็น ที ดี อ่าเป็น ซี พี วันนี้เป็น ที ดี อ่าเป็น บี ที แล้วนั่นเองนะครับมาเริ่มกันเลยครับตัวเริ่มนะครับผมมันคือมันจริงๆอ่ะมันก็มีอยู่แบบเดียวนั่นแหละมันก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แหละเนาะนะครับสำหรับ trigger ครับก็จะมีในส่วนของ draw draw พี จี นะครับ critical ครับแล้วก็ critical แล้วก็ Q จะเป็นเท่านี้เลยครับซึ่ง ด้วยความที่ว่าต้องบอกก่อนพอมันเป็น Force แล้วเนี่ยนะครับมันมี Imaginary Gift ที่มันเป็น Force เนี่ย trigger นะครับที่อะไรก็ตามใน clan ของภาค V ที่ไม่ใช่ Accel อ่ะมันก็มีแค่ cri กับ draw แล้วก็ heal มันเหลือ trigger อยู่สามแบบแค่นั้นเองนะครับนะทีนี้เหลือที่ว่าเราจะใส่ยังไงนะครับโดย Royal เนี่ย สิ่งที่แนะนำคือจะเป็นคีแปดนะครับเพราะว่าในส่วนของ Royal เองคีอ่าในส่วนอ่าการเติมมงเติมมือเนี่ยตัว deck มันมีให้อยู่แล้วแต่คีอ่ะมันไม่มีให้นะครับนะจะบอกพี่บัตเตอร์เบดมีคีมันมีแค่บัตเตอร์เบดแล้วต้องยืนเป็นเกรดสองทั้งเกมก็ไม่ได้ไงนะครับโอเคเราก็เลยใส่เป็นคีแปดนะครับแล้วก็ฮิวสี่อันนี้คือเหตุผลก่อนเนาะอ่ะมาที่เกรดหนึ่งครับ เกรดหนึ่งครับผมวิงโกนะครับอันนี้เอามาเล่นกับบัตเตอร์เบดตรงๆเลยนะครับเล่นกับบัตเตอร์เบดเลยเอาแค่สองตัวพอเนื่องจากว่าจริงๆบัตเตอร์เบดมันอยู่ในสนามได้ไม่นานหรอกนะครับด้วยเทคของอัลเฟดเองที่ทำให้บัตเตอร์เบดก็โดนระเบิดทิ้งได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับก็เลยใส่แค่สองใบพอถึงถึงจะไม่มีการ boost ให้บัตเตอร์เบดก็จริงนะวิงเกลก็ไป boost unit อื่น แปดพัน ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ มารอนครับ อีกหนึ่งใบสำหรับการทำเกมนะครับไว้จั่วไว้บวกพลังให้ตัวเองดีมากนะครับผมนะครับแล้วก็ Night Runner ครับ Night Runner ใส่สามใบครับผมเราไม่ใส่เต็มเนาะนะครับหลายๆคนถามพี่ใส่ Night Runner สามใบเหรอใช่ครับผมใส่ Night Runner สามใบนะครับแล้วแล้วก็สุดท้ายครับกับอ่าปอนเก้านะครับใส่สี่ใบปอนเก้านี่เอามา combo กับ High Dog Breeder อากาเนะนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยเพิ่ม soul นะครับไปเล่นท่าปิด ใหญ่ๆท่าหนึ่งของรอยัลได้เลยนะครับนะโอเค มาที่ เกรดสอง เกรดสองต้องบอกก่อนว่า deck มันไม่มีตัวนี้ไม่ได้จริงๆครับโดนบังคับ Blaster Blade ครับ Blaster Blade เราต้องใส่สี่อยู่แล้วครับเพราะว่า main deck เกือบทั้งหมดเล่นกับ Blaster Blade หมดเลยนะครับผมนะแล้วก็จะเป็นจารอนนะครับใส่ไว้สองใบนะครับแล้วก็ เป็นในส่วนของอ่ะตัวเรียกเพื่อนจำชื่อไม่ได้ช่างมันสุดท้ายก็อากาเนะครับนะทั้งหมดมันจะสิบสองใบเนาะเราก็ใส่ กระจายกระจายไปใครแบบว่าเฮ้ยพี่ตัวเรียกพวกไม่ค่อยจำเป็นผมใส่จารอนไปเลยได้ไหมได้นะครับอันนี้คือมันแล้วแต่ความชอบรอยัลมีทางเลือกให้คุณเสมอนะครับแต่ว่ามันจะ fix แค่ว่าอ่ะเซตนี้ต้องใส่อากาเนะต้องใส่นิดนึงนะครับนะถามว่าอ่ะเดี๋ยวขอมาพูดก่อนทำไมถึงต้องถามว่าทำไมต้องใส่อากาเนะคือถ้าจำกันได้ในช่วงของ ที ดี อ่ะ รอยัลไม่สามารถเรียกพวกได้เลยเป็น deck บวกพลังนะครับนะมีแค่ในส่วนของ Alfred Early ที่สามารถเรียก Blaster Blade ออกมาจาก soul ได้นะครับแต่อันนั้นคือไม่ต้องเรียกก็ได้ไม่ต้องนับก็ได้ยังไง Blaster Blade มันต้องขึ้นมือมาก่อนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอในชุดนี้มันมีตัวที่เรียกพวกได้อย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับหรือว่า High Dog Breeder นั่นเองไอเนี้ยมันเรียกได้แค่เกรดสองคือจริงๆช็อตใช้มันมีน้อยนะครับกว่าจะได้ใช้มันอ่ะก็คือต้องแบบว่าเฮ้ยต้องได้ใช้และ combo ว่าลากเพื่อนจริงๆนะครับเอาไอ้นี่มาลาก High Dog Breeder นะครับแล้วก็จริงๆตัวอากาเนะเองเอามาเพื่อว่าลากเกรดหนึ่งออกจาก deck นะครับพอลากเกรดหนึ่งออกจาก deck ปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้เรามีตัว boost ไงเวลาเราเล่นเราขาดตัว boost อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จริงๆเวลามีตัวเรียกเยอะๆมันก็แอบเป็นข้อดีนิดนึงคือมันเหมือนการได deck ไปเรื่อยๆครับพอ deck เราหลุดออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสที่จะ drop เจอ trigger เวลาเช็คง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมนะโอเคประมาณนี้ มาที่เกรดสามครับเกรดสามนี่ต้องบอกก่อนเลยมันคือ unit นะครับประเภทตามใจฉันโดยแท้ true นะครับผมนะก็จะมี Alfred นะครับ King of Knight Alfred นะครับสามใบนะครับแล้วก็ Alfred Early ครับหนึ่งใบแล้วก็สุดท้ายจะเป็น Soul Saver ครับสามใบนะครับซึ่ง หลายๆคนอาจจะ adapt ออกจากห่างจากตรงนี้ก็ได้เออถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่ใส่เป็น Early สอง Soul Save หนึ่งล่ะ ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันแล้วแต่ความชอบคือเอาจริงๆท่าปิดของ deck มันคือ Soul Save เพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกเนี้ยมันคือการที่ไว้เล่นต้นเกมหนักๆเลยนะครับแล้วก็ Royal ตอนนี้มันไม่มีตัวหงาย dam พอมันไม่มีตัวหงาย dam เนี่ยเวลาพวกนี้ใช้มันต้องใช้ counter blast ที่เป็น dam หมดนะครับ แต่ soul save เองมันใช้ soul นะครับ แล้วก็ถ้าเราเล่นคู่กับ High Dog Breeder กันเองไม่ได้บอกเป็นตัวเติม soul เลยอย่างเงี้ย มันสามารถทำท่าใหญ่ของมันได้ และท่าใหญ่มันบวกหมื่นห้าออตี้อะนะครับ มันเท่ากับว่าหนึ่งแถวมันจะบวกไปต้องสามหมื่นนะครับ ตีถ้ายืนอยู่ใน gift อะไรอีกอะมันตีขึ้นหกเจ็ดหมื่นได้สบายๆเลย มันก็เลยใส่เป็นประมาณนี้ไว้ดีกว่านะครับผมนะ ซึ่งเอาจริงๆ มันก็ถือว่าไม่ได้แย่มาก แต่หลายๆคนบอกจะใส่ early สองใบก็ได้ ใครแบบชอบอวย Blaster Blade หรือว่าบางคนจะไปถอดเกรดหนึ่งออกอีกเพื่อใส่เป็นเก้าใบใส่ early สองไอ้นี่สามไอ้นี่สี่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ มาถึงอันสุดท้ายครับ อันนี้เราก็ไม่พูดกันไม่ได้เนาะนะครับ Imaginary Gift นะครับ เรายังพูดอย่างทุกครั้งครับ เพราะว่าเข้าใจแหละน้องๆบางคนไม่ได้ดูคลิปเก่า เราก็เลยแบบพูดในฐานะที่เป็นแบบทำคลิปใหม่ก็ดูไปเลยนะครับ Imaginary Gift หลายๆคนจะถามว่า พี่ครับ Imaginary Gift เนี่ย ใส่กี่ใบครับ ใส่ได้กี่ใบ คือจริงๆต้องบอกว่าใส่จนกว่าจะพอใช้แหละนะครับ โดยหลักส่วนตัวอันนี้ก็คือส่วนตัวนะ เราจะใส่ Imaginary Gift เริ่มที่ แปด ใบนะครับนะ คือไม่น้อยกว่า แปด ใบแน่นอนครับ นี่คือ แปด ใบที่เราใส่ไว้นะครับ เป็นฟอร์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามครับ อันนี้เห็นหลุดมาในช่องคอมเมนต์นะครับ ถ้าสมมุติว่าตัวที่ยืนอยู่ใน gift อะครับพี่นะมี unit ยืนอยู่ใน gift ใน turn ของฝั่งตรงข้ามเราจะบวกหมื่นไหมครับ ไม่บวกนะครับ ใน gift มันเขียนชัดเจนอยู่แล้วว่าใน turn ของเรานะครับ unit มันจะบวกหมื่นใน turn ของเราเท่านั้นนะครับ ถึง unit นั้นจะเหยียบ gift นะครับผมนะใน turn ในเหยียบ gift อยู่ก็ตามในแต่ใน turn ของฝั่งตรงข้ามก็คือพลังก็คือเท่าเดิมครับ ไม่มีการพลังเพิ่มเติมเด็ดขาดนะครับ โอเค มาถึงตรงนี้น้องๆน่าจะเห็นแล้วแหละว่า พี่ครับ มันไม่มีอะไรใหม่จาก ซี พี เลย พี่มึงแค่เติมของที่มึงขาดจาก ซี พี ลงไปแล้วมึงก็บอกกูให้เปลี่ยนวิงเกาใช่ครับผม มันมีแค่นั้นแหละ มันมีแค่นั้นแหละนะครับ เพราะว่าหลักๆของ deck Royal Paladin อ่ะ มันเล่นแค่ระดับ rare ขึ้นไปกับ ที ดี มันก็เล่นได้แล้วแหละนะครับนะ โอเค ทีนี้เราจะมาพูดถึงการเล่นจริง ๆ จังๆดีกว่านะครับ การเล่น Royal Paladin จริงๆเนี่ย เอาจริงๆ แบ่งโดยส่วนตัวมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสอง phase นะครับนะ phase ต้นกับ phase ปลายนะครับนะ phase ต้นเนี่ยมันจะมีสองแบบ phase ต้นก็คือมันจะมีแบบที่เรา ride เป็น Blaster Blade นะครับนะถ้ามันสว่างถ้ามันไอ้นี่ไปนิดนึงขออภัยนิดนึงนะนะครับ ride เป็น Blaster Blade เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงเนี้ยเราก็มี High Dog Breeder อะไรอย่างเงี้ยนะครับอากาเนะอ่ะอากาเนะนะครับ เราก็ใช้ skill นะครับ Counter Blast หนึ่งนะครับ เรียกบอลเกาออกมานะครับ เพื่อต่อตูดนะครับ ต่อตูดใครก็ได้เดี๋ยวแหล่งก็มาต่อตูดอากาเนะ soul charge หนึ่งหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมนะแล้วก็ถ้าแบบมี Night Crawl นะครับนะ ก็ ลงมา counter blast หนึ่งถ้ามี dam เหลือก็ลากมืออะไรให้เต็มกันก็ว่าไป หรือว่าเอาแบบพระเอกพระเอกหน่อยก็วาง boost วิงเกาไว้หลัง Blaster Blade จะได้ตีแรง อ่ะ แล้วก็มีตัวตีนิดนึง เป็นเกรดสองเป็นจารอนก็ได้ อ่ะปุ๊บ อ่า ทีนี้อันนี้คือ phase แรกก็คือ Blaster Blade มันจะมีคินั่นเองนะครับนะ โดยไอ phase เนี้ยหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยนะครับกับวิธีการเล่นแบบนี้อยู่แล้วแหละนะครับว่ามันจะ เป็นวิธีการเล่นที่หลายๆคนจะได้เห็นนะครับ อันนี้วิธีการแรกของในช่วง phase แรก วิธีการที่สองนะครับขออนุญาตย้อนนิดนึงนะถ้าทำอย่างเงี้ยคือเอาง่ายๆครับ Blaster Blade จะติดสองคินะครับแล้วก็อันนี้จะ boost แรงได้ วิธีการที่สองนะครับคือถ้าเรา ride เป็น Blaster Blade ไม่ได้ก็ให้ ride ลงมาเป็นไฮด็อกบิดเดอร์อากาเนะแล้วก็เสกลงมาที่เหลือ ก็ จะเล่นแค่นี้ไปเลยก็ได้ คือเอาไงก็ได้ให้มีตัวเพิ่มสนามตัวที่เอามา ride ได้ทั้งอากาเนะได้ทั้ง Blaster Blade นะครับแล้วแต่สถานการณ์แล้วกันนะครับเอาจริงๆต้องบอกก่อนว่าการ ride เป็น Blaster Blade เนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้น เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งคือ ถ้าจะ ride Blaster Blade จริงอ่ะเราต้องมีตัวที่พร้อมจะลงไปเล่นอ่ะในช่อง rear ถึง สามสี่ ตัวนะครับอ่ะสมมุติว่า เราเล่นจริงๆไอ้นี่จะอยู่ในกองใช่ไหมเรามีมืออยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วถึงเราไม่มีอากาเนะใบหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับแล้วที่เหลือมันเป็น trigger อะไรอย่างเงี้ยเราบางทีเราก็ไม่อยากเสีย trigger ที่ shield หมื่นห้าหรืออะไรไปหรือมันเป็นเกรดสามนะครับเพราะว่ามันไม่ครบ แต่เอาถ้ามันมีอากาเนะมาช่วยตรงเนี้ยมันก็จะเต็มสนามได้โอเค อันนี้คือ phase ต้นครับ ถ้าเรา เล่นได้ตรงเนี้ยก็คือตีไปก็ฝั่งตรงข้ามจะบังคับฝั่งตรงข้ามการ์ดแบบไกลๆนะครับนะซึ่ง มันก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเสียมือได้ค่อนข้างเร็วนะครับผมและหลังจากนี้เวลาเราขึ้นเป็นในส่วนของตัวเกรดสามเองนะครับหรือว่าอัลเฟดเองนะครับผมเราก็ สามารถ อ่าอันแรกก่อนได้ gift ก่อนอย่าลืมนะครับ ride ปุ๊บได้ gift เลยนะครับสามารถ จากการเรียก Blaster Blade นะครับจากในกองออกมาได้นะครับผมถ้ามี Blaster Blade ตัวมันก็บวกหมื่น Blaster Blade ที่ถูกเรียกมาก็บวก ห้าพัน ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับซึ่ง มันก็เป็นลูกเล่น แต่ทีเนี้ย ต้องบอกก่อนว่าการเล่นไปเล่นมารอยัลมันจะเข้าสู่จุดหนึ่งนะครับก็คือจุดค่อนข้างจะสุญญากาศนะครับนั่นคือจุดที่ dam หมดนะครับไอ phase แรกอ่ะ มันจะอยู่ในช่วงของเกรดสองเข้ามาเกรดสามจน counter blast เราหมดนี่แหละนะครับแล้วรอยัลจะกลายเป็น deck call ตีธรรมดาไปเลยนะครับโดยที่สิ่งอย่างเดียวที่มันทำได้คือมันก็ ride ใหม่ไปเรื่อยๆถ้ามัน ride คือ ride ride ทับ ride ทับ ride ทับ spam gift ออกมาไล่ตีด้วยพลังแค่นั้นเองคือมันไม่มีตัวหงาย dam เลยแล้วมันไม่มีลูกเล่นอื่นเลยนะครับนะจะ counter blast จะหมดด้วยอะไรก็ดีนะครับจะหมดด้วยมารอน นะครับจะหมดด้วยมารอนที่ต่อตูดอยู่แล้วมีตัวลง counter blast หนึ่งจั่วจะหมดด้วย Blaster Blade จะหมดด้วยเอ่อ Night Caller พวกเนี้ย จะทำให้ counter blast มันหมดนะครับมันจะเข้าสู่สุญญากาศไปสักพักหนึ่งเลยตรงเนี้ย มันจะเตรียมเข้าสู่ในส่วนของ phase ที่สองแล้วใน phase ที่สองของการเล่นนะครับคือต้องบอกก่อนว่า phase ที่สองการเล่นมันคือ phase ที่มันสุญญากาศไปเลยโดยทำอะไรไม่ได้ นะครับนะโดยที่พอมันเป็นอย่างเงี้ย ในช่วงปลายเกมอ่ะเราต้องค่อนข้าง
รักษาตัวเองให้ดีๆ แล้วก็พยายามหาการ์ดหนึ่งใบพยายามจั่วให้มันขึ้นก็รอบุญภาวาสนาส่งเหมือนกันนะครับ นั่นคือเจ้า Soul Save นะครับผม ซึ่งเอาจริงๆ Soul Save มันมีประโยชน์มากในช่วงของที่เรา counter blast หมด อย่างที่เราบอกไปตอนให้ดู เราสามารถ ride ลงมาได้ครับ แล้วก็ทำให้สนามมันเต็มใช้ skill soul blast ห้าอ่ะสมมติทำให้สนามเต็มก่อน เดี๋ยวน้องๆจะงง อ่ะลงปุ๊บ อ่ะมีกิฟซ้ายกิฟขวาจะได้เห็นภาพปุ๊บอ่ะเป็นอย่างนี้ อ่ะสมมุติเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆอ่ะด้วยเทคไอเดียมันจะได้ชาร์จอยู่แล้วแหละนะครับยังไง soul ก็จะถึงห้าอยู่แล้ว มันจะขออนุญาตหยิบอีกใบหนึ่งเพราะจริงๆเมื่อกี้เราไม่ได้ทำให้ดูว่ามันชาร์จ มันจะยังไงก็จะ soul ถึงห้าอยู่แล้วนะครับ นอกจากเรากด Blaster Blade หรืออะไรไปนะครับ จริงๆอ่ะในเกมนึงอ่ะเราอาจจะเอาอากาเนะเรียกปอนกาวบ่อยกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ ก็ทำการ soul blast ห้าเอาไปนะครับ ทุกตัวบวก หมื่นห้าหมด อสนามก็ แถวหนึ่งอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสามหมื่น สามหมื่น สามหมื่นนะครับ ตีคิดง่ายๆเลย van อย่างเงี้ย ตี van ตีสองหนึ่งมันตีห้าหมื่นหนึ่ง นะครับ แล้วก็อย่างข้างนี้อ่ะสมมุติข้างนี้ไม่ได้ใช้เทค ไม่ได้ใช้เทคไม่ได้ใช้อะไร ก็จะเริ่มที่หมื่นแปดเทคจารอนมีเลียปุ๊บก็เป็นสองสามสองสามบวกฟอสเป็นสามสามบวกอีกสามหมื่นหกสามมันตีกันบ้านไฟไหม้อะนะครับนะจริงๆ เพราะว่ามันตีด้วยพลังแบบค่อนข้างแรงมาก ซึ่งตัว Soul Save เองมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเปลี่ยนเกม แล้วก็ทำให้ช่วง phase สองที่ มันทำอะไรไม่ได้เลยในช่วงของ dam หมดเนี่ยหายไปนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ารอยัลมันต้องอาศัยการ heal เท่านั้นแหละ ที่จะทำให้ dam มันหงายกลับขึ้นมาคือ heal ปุ๊บ แล้วก็โดน dam ใหม่ ถึงจะมี dam เล่นนะครับนะตอนนี้มันยังเป็นอย่างนี้อยู่ ด้วยที่ว่ามาเนี้ย deck รอยัลตอนเนี้ยเวลาจะใช้อะไรจะใช้ Counter Blast อาจะยิงจะจั่วจะเรียก อยากให้คิดนิดนึงว่าคุ้มหรือเปล่า จริงๆในการเล่นเท่าที่เล่นมานะ เท่าที่เล่นมาทั้งหมด Counter Blast จริงๆอ่ะจะหมดไปกับการใช้มารอน อ่าอากาเนะ ไนท์คอลเลอร์ พวกนี้มากกว่าที่จะเอา Blaster Blade มา counter blast หนึ่งยิง คือถามว่าเอา Counter Blade เอา Blaster Blade มา counter blast หนึ่งยิงได้ไหมได้ครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่อ่ะเขาจะมองว่า มันจะเสีย soul ด้วย พอมันเสีย soul มาถึงปลายเกมในช่วง phase สุดท้ายอย่างเงี้ย Soul Save จะไม่มี soul แทน มันจะขาด soul หนึ่งใบสองใบ แต่ถ้าสมมติว่าเราได้ลงแบบหลาย ๆ ครั้งแล้วเรานับแล้วเฮ้ย soul พอ และมันมีตัวที่จำเป็นต้องยิงจริง ๆ ถึงตอนนั้น Blaster Blade จะยิงก็ไม่ผิดนะครับนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าลองเล่นมาจากเห็นแบบ หลาย ๆ ครั้ง และแอดมินเราเล่นกันจริง ๆ จะเน้นไปทางหนักไปในเรื่องของการจั่ว ไปจั่วจั่วจั่วเรียกจั่วเรียกอะไรเงี้ยซะมากกว่านะครับลองก็มีอยู่ประมาณ สาม ตัวที่ใช้บ่อยก็อากาเนะ มารอนแล้วก็ไนท์คอนะครับนะที่จะเป็นตัว main main เล่น ๆ กัน แล้วก็เป็นไปได้เล่น deck นี้นะครับอ่ะขอย้อนมานิดนึง เล่น deck เนี้ย ถ้า เรามีเอาไอ้ King of Knight Alfred อะนะครับโดนมือเรื่อยๆ ให้ turn ต่อไปอะให้ ride แล้วก็สแปมเรื่อยๆนะครับนะให้ turn แบบ ride ปุ๊บแล้วก็ spam gift spam rear spam ใส่ rear ใส่ rear แล้วค่อยใส่ van ก็ได้นะครับนะใส่ rear ใส่ rear ใส่ van พอแถวหน้าเต็มปุ๊บก็อาจจะใส่ rear ตัวหนึ่งทับลงไปสองชั้นก็ได้นะครับจริงๆ ตอนนี้รอยอนอย่างที่บอกมันก็ยังมีปัญหานั่นแหละเรื่องคือมันไม่มี counter blast ให้ใช้นะครับโดยปัญหาเนี้ย ก็ต้องบอกว่ามันก็ค่อนข้างแก้ยังไม่ตกหรอกเพราะมันไม่มีตัวหงาย dam เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวมีตัวที่เพิ่มเติมขึ้นมา ก็ทำให้มันแก้ในส่วนของปัญหานี้ได้ แต่เอาจริงๆครับ soul save มันค่อนข้างจำเป็นและช่วยกับตัว deck ได้เยอะมากๆนะครับผมประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับนะในช่วงนี้เรายังไม่ลงรายละเอียดชุดให้แล้วกันเนาะเพราะว่า ในส่วนของรายละเอียดชุดเนี่ยภาค V อ่ะมันก็คือซื้อตามของที่มันออกมานั่นแหละ มันไม่มีอะไรมากเลยคือทุกอย่างในชุด V มันก็ได้แล้วนะครับนะก็ขอบคุณมากครับที่ติดตาม เดี๋ยวจะมีคลิป deck profile อื่นๆให้ดูอีกแน่นอนนะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe ครับผมข้างล่างครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับอยากสนับสนุนช่องเราครับผมนะให้ทำคลิปดีอย่างนี้นะครับสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้เพียงเดือน สามสิบห้า บาทนะครับอ่าอยากซื้อสินค้าเกี่ยวกับ Vanguard ภาค V นะครับผมสามารถติดต่อที่เพจ TRAP Shop ลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างเลยนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากแฟนเพจเราด้วย VFT by TRAP Channel ครับในเดือนหน้านี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนโฉมหน้าอะไรต่างๆนานาไปอีกนะครับผมโอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับนะวันนี้ก็ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆ ช่องเรา สวัสดีครับ